เฮ้ยปามาเร็วไปรีบกลับเร็วก่อนที่น้ำจะท่วมโลกไปเร็วอะไรวะเนี่ย
เออ โอเคๆอะไรเนี่ย
ถ้าคุณถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้เอเลี่ยนปรสิตหนึ่งล้านตัวจะทำลายโลกป่าแย่แล้วเขาบอกว่าไงนะป้าไม่ออกชิบหายแล้วโอ้โห
อา โอ้โฮ
โอ้โห
เซนครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมไซโคนเคียวคุงแล้วก็ปาราเฟลนะครับนี่ในเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อหนีจากปรสิตที่มีชื่อว่าเอเลี่ยนนี่ครับเออว่าเอเลี่ยนปรสิตเงี้ยเรียกง่ายกว่าไหมเรียกเอเลี่ยนปรสิตแล้วกันนะครับก็วันนี้เราจะมายี่สิบสี่ชั่วโมงในบ้านอ่าในบ้านเอเลี่ยนแบบวันนี้เราจะมาสร้างบ้านแบบแนวเอเลี่ยนหรือว่ายูโฟหรือว่าทันสมัยนะครับเพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดจากยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อหนีจากเอเลี่ยนนั่นเองนะครับบอกกี่รอบแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ Yeah ใช่แล้วค่ะ
ไปทุกคน
นั่นสิ
หาพื้นที่สร้างบ้านเลยมาผมสร้างตรงนี้ละกันนะขอปาจะปาสร้างตรงนั้นใช่ไหมอ่ะปาสร้างตรงนั้นทุกคนโอเคผมสร้างตรงนี้ละกันนะครับมาเรา
ไม่เอา ใช่
หน้าตรงนี้
เค
เริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ
แล้วกัน
น้องสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อ
ยังไม่เดี๋ยว
เฮ้ยจีเนียส
ไป
โอ้แค่แค่คุณคุณแค่คุณดูบ้านบ้านคุณปาเลยดูดิคุณคุณทุกคนดูดิพี่ปาสร้างโคตรใหญ่อ่ะดูดิ
เฮ้ย
เออ
ลูกกลมเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนหัวเหมือนเหมือนหัวขยะอะไรกลมๆมันล้วนนะฮะเหมือนกันเลย
อะไรๆ ๆ ๆ โอเคนะคะอย่างแรกเลยนะคะ
คุณคุณไหม
เราก็จะสร้างบ้านเป็น
อย่างแรกนะฮะอย่างแรกพี่ปาเขาขี้โกงนะทุกคนเอ้ยลืมบอกลืมบอกท่านผู้ชมครับอย่าลืมเฮ้ยบอกท่านผู้ชมก่อนอย่าลืมทุกคนอย่าลืมเชียร์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะครับใครเชียร์บ้านพี่แซมพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกันนะครับใครเชียร์บ้านพี่ปาพิมพ์เลขสองนะครับใครเชียร์บ้านพี่เคียร์ก็พิมพ์เลขหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะได้คะแนนเยอะหน่อย
แนว ยู เอฟ โอนะคะก็เป็นแบบ กันนะคะ ใช่
เฮ้ยโกงโกง
เดี๋ยวเล่นเล่นใครเชียร์บ้านเคียร์นะครับพิมพ์เลขเลขสามแล้วกันนะครับผมใครเชียร์บ้านพี่นาทีพิมพ์เลขสี่นะครับมันไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอเออไม่มีใครห้ามผมเลยไม่มีใครคุยกับผมเลยนะครับไม่เป็นไรนะเออดูดิ
<chuckles> สุดยอดไปเลยอะ ว้าว
เฮ้ยแต่ แค่แค่คุณดูบ้านพี่ป่าดิเขาเขาเขาโรคจิตเหรอคุณดูคุณดูเห็นไหม
อือฮึ
ดูดิเขาเขากะสร้างอะไรได้เลย
เขาเขาสร้างเขาสร้างเพื่ออะไรดูหน่อยครับพี่ป่าเขาสร้างไวมากเลยทุกคนมันเป็นคำสั่งนะทุกคนทุกคนต้องเชียร์ผมนะครับอย่าเชียร์เลขสองนะเพราะว่าเลขสองเนี่ยเขาโกงเขาใช้คำสั่งเขาโกงนะครับทุกคน
เออ ไม่นะ ทำไมทำไม
จริง
อย่าไปเชียร์เลขสองนะฮะเขาโกงเขาใช้คำสั่งนะครับทุกคนต้องเชียร์เลขสามนะครับเพราะว่าเลขสามเอ้ยเลขสามทำไมวะเลขหนึ่งดิเออ
เอ๊ย บ้า เลข สาม
เลขสามไม่เอาเลขสามมันนุ๊บเลขสามนุ๊บ
ไม่ๆ ๆ ๆเลขสองเท่านั้นนะคะ รับรองเลยเลขสอง
no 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 อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่สัญญาเลยนะคะ จะบริหารบ้านเมืองให้ดีที่สุดเท่าที่
กูว่าละอันนี้กูกำลังจะถามเลยนะทุกคนกำลังถามนะว่าอัน
ไม่เอ้ยจดหมาย
<chuckles>
นี้อันนี้เราเชียร์เราเชียร์การแข่งสร้างบ้านหรือว่าเชียร์ไอเลือกตั้งกันแน่เนี่ยนะฮะแต่อย่างน้อยผมน่าเชียร์ใครก็ได้แต่ผมที่ไม่เอาเจ็ดปีนะฮะไม่ไหวละไม่ไหวละ
<laughs>
ใช่ไม่
สาระ
ที่บอกจะตาม
ไหวแล้ว
สาระ
สัญญานะไม่เอา
ไม่ไหวอะจริง ไม่ไหวอะจริง
ไอไอพวกที่แต่งเพลงจะตามไอทำตามสัญญาทุกคนอย่าไปเอานะทุกคนนะนี่เรื่องใส่ไม่ดีนะฮะดูดิบ้านเมืองพัง
เออ พี่มันนิสัยไม่ดี
พังวุ่นวายวอดวายขนาดนี้ยังนั่งเล่นอยู่นะฮะ
พี่แซมระวังนะพี่แซมระวังแค่นั้นแหละ น้องไม่รู้อะ
ไม่กลัวครับก็มาเถอะครับถ้าผมโดนก็ให้แท็ก save ไซโคนด้วยกันนะครับทุกคน
<chuckles>
มากเลยนะฮะไม่ไม่เป็นไรผมเข้าใจเว้ยคุณนะคนดูนะนี่ครับทุกคนตอนนี้ที่ผมได้ทำการทุกคนอาจจะมองแรกๆเฮ้ยพี่พี่แซมครับพี่แซมสร้างแบบหุ่นยนต์หรือเปล่าอันนี้คือขาใช่ไหมครับไม่ใช่ฮะมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นที่ยานนะทุกคนแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีอ่าถ้าเป็นจินตนาการทุกคนจินตนาการว่าตรงนี้มันคือขาใช่ไหมขายานเอาไว้จอดแล้วก็แบบเวลาจะพุ่งขึ้นยานขึ้นฟ้านะครับตรงนี้มันจะมีไอพ่นอยู่แล้วก็แบบติดไฟเป็นไงทุกคน
เจ๊เข้ความจินตนาการของเขานี่สุด
กูอาจจะจินตนาการไม่เจอ อาจารย์ใส่ซีจีอืม
ๆ มันเริ่มมาก
จริงอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าได้ไม่ได้ได้นะผมนะคนตัดต่อมันนุ่มนะทุกคนว่าจะจ้างคนอื่นนะครับเอออ่าคนตัดต่อคนต่อคนต่อร้องไห้แล้วคนตัดต่อร้องไห้แล้วทุกคนไม่เป็นไรฮะ
เออยังไงยังไงอ่ะ จริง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 
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นมาเราสร้างแบบจริงจังแบบจริงจัง
<chuckles>
gaming อะทุกคนครับเออเราติดเล่นมานานแล้วนะทุกคนนะเออนะฮะดูเด็กเขาเด็กคนดู
อือฮึ ใช่พี่แซมนี่เป็นคนขี้เล่นนะคะ
แต่ผมไม่เล่นขี้นะฮะเพราะเหม็นนะครับเดี๋ยวจะหาเล่นกันนะว่าแล้วแกต้องเล่นมุกนี้แน่เลยฮะหาดับไว้ก่อน
แล้วภาพ แม่งเอ้ยมุกแม่ง
ไปทุกคนครับมา
ใช่อะ
เรามาตอนนี้ผมอยู่จุดที่ผมคิดว่านะตอนนี้ผมกำลังแบบกำลังสังเกตอยู่อ่ะเป็นไงทุกคนสวยใช่ไหมทุกคนอะไรนะสวยมากเลยพี่แซมเชียร์เลขหนึ่งโอ้สุดยอดไปเลยนะครับขอยืนหนึ่งเชียร์พี่แล้วกันนะครับโอเคมาสร้างนี้ต่อ
ไม่ไม่ค่ะ
แล้วก็หนึ่งสองสามอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับอะไรปลาอะไรโอปลาอะไรโออะไรโอไม่เชียร์หรอกใครไม่เชียร์ปลากันเนาะเชียร์กันเนาะเชียร์พวกเราสองคนพอแล้วเชียร์นะเนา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 ะ
ต้องเชียร์พี่นะคะ ป่านนี้สูงมาก
ใช่ครับใช่ครับ
เออพี่ปลาเขาดูดิ
เออไปเลย
ทุกคนดูครับบ้านปลาดูสวยขนาดนี้ใครจะเชียร์ใช่ไหม
เออ
อะเอา
ดูป่ะ เดี๋ยวปลาว่าว่าเคียสร้างอะไรแกนี่คุณกำลังสร้างรูปปั้นเหรอ
ฮะ เนี่ยมันสมเหตุสมผลเหรอ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวคุณเห็นแล้วจะอ๋อ
เคียเขาสร้างเขาสร้างซอมบี้ไปไหนเสื้อเหมือนซอมบี้เลยแกสร้างบ้านซอมบี้เหรอนี่ครับ
ว่าเราเราไปเอเลี่ยนเราแนวแนวเอเลี่ยนไงเราจะไปสร้างบ้านเออ
ซอมบี้เฮ้ยคุณต้องตามโจทย์นะ รอรอทุกคนทุกคนต้องดูตามโจทย์นะครับทุกคนต้องฟังโจทย์นะครับโจทย์ก็คือว่าเราต้องสร้างบ้านแนวแบบอ่ายูโฟไม่ก็เอเลี่ยนหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันทันสมัยขึ้นนะครับอะไรก็ไม่กันอะไรก็ได้แบบถึงโจทย์อะไรก็ได้แบบเอ๊ะไม่ว่าจะเป็นยานเอเลี่ยนก็ได้หรือว่าเอเลี่ยนก็ได้อะไรก็ได้ที่มันออกทันสมัยหน่อยเข้าใจไหมเออที่มัน
อ่ะ เดี๋ยวคุณเห็นเดี๋ยวคุณรู้เลยเดี๋ยวคุณเห็นเดี๋ยวคุณรู้เลย
อ่าอ่าโอเคโอเคหมายถึงว่ารู้ว่าสวย
รู้ว่าแบบตัวอะไรวะ
<laughs> เพื่ออะไรฮะเพื่ออะไรฮะเพื่ออะไร
<laughs>
นี่ทุกคนครับผมจุดตอนนี้จุดจุดเริ่มแบบวางกระจกนะทุกคนกระจกแบบทุกคนรู้อยู่ใช่ไหมฮะว่าเวลา ยู เอฟ โอ เขาขับยานอะไรเงี้ยเขาต้องมีกระจกแบบเอาไว้มองทางใช่ไหมทุกคนเออนะฮะตอนนี้ผมกำลังทำกระจกนะครับเป็นสีเขียวแล้วกันเพราะสีเขียวสีม่วงผมว่าน่าตัดกันดีมากๆเลยนะไม่แค่
แม่ง แม่งเขาเขาสร้างมาเยอะผมเลยกูอะไรเนี่ย
กูสร้างอะไรเฮ้ยแกมาสร้างนี่
เฮ้ยเอเลี่ยนเฮ้ย
ใน Toy Story จำได้ เฮ้ยทุกคนใครใครรู้จักตัวนี้หรือคอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะทุกคนอย่าลืมแท็กเวลานะครับว่ามันคือตัวอะไรนะผมจะได้แบบอ่านคอมเมนต์แล้วกดหัวใจให้แบบมาดูแล้วกันนะเฮ้ยแค่ดูคุณปาเดี๋ยวเขาทำแบบทางขึ้นใช่ไหมดูดิมันเหมือน
<laughs> ใช่นะครับ
<laughs> อยากเล่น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 นะครับ
ใช่ ไปแล้วไปเลยไปเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยากเล่นอยากเล่นเพราะว่าเดี๋ยวมีคนกิน
ไม่หาไม่หาเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนดูกินข้าวด้วยนะครับทุกคนอยากเล่นนะครับทุกคนอยากเล่นนะฮะโอ้ยพี่ปาเขาสร้างแบบแบบเหมือนเหมือนเนี่ยตอนแรกผมนึกว่างูนะตอนแรกจริงเลยนะเออตอนแรกเหมือนงูเลยนะครับตื้อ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 
งูโดนดูด
ก็คือแบบคนที่จินตนาการมากพอนะคะก็
ไม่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 
ไม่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 
ดูไม่ออกนะแต่ถ้าคนแบบว่ามีจินตนาการมากพอ
ไม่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 นี่ห้องนอนผมนี่ห้องนอนผมผมไม่ได้ดู
ดูออกนะคะแล้วก็จะแบบสร้างสวยกว่านี้เยอะเลยอย่าไป
นี่ทุกคนครับ อีอีอีนี่วางเลยแล้วกัน
อย่าไปยุ่ง
นี่ทุกคนครับ
ทำไมทำไม
เดี๋ยวฉันเสก
ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวยามผม
พี่พี่
เสก
ยามผมได้ดูไปดูมาหน้าตามันเหมือนเอเลี่ยนแล้วน่ะดูดูทุกคนนะเออว่ะทุกคนครับชิบหายแล้วปลาเออคือฮะอ่าตอนนี้ยามผมดูไปดูมาหน้ามันเริ่มเหมือนเอเลี่ยนแล้วล่ะมันไม่เหมือนยานอวกาศแล้วล่ะมันเริ่มเหมือนเอเลี่ยนแล้วอ่ะตอนนี้นะเป็นไรฮะ
อะไร สร้างเอเลี่ยนเนี่ย
ไม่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 นี่ห้องนอนผม
รู้สึกว่าฉันเนี่ยสวยที่สุดแล้วสินะ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้เด็กต้องให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์สิว่าบ้านใครน่ะสวยที่สุดยังไงล่ะนะเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้นี่มีช่องเป็นแถวบ้านฉัน
เออไม่ครับเขาเรียกว่าประชาธิปไตยไงเออตอนเราเราต้องมีความแบบเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคอยอเนาะ
ใช่ใช่เราต้องฟังความเห็นเสียงส่วนมาก
ใช่ใช่ ใช่แล้วส่วนมากนะฮะไม่ใช่ฟังแต่อะไรก็ไม่รู้ฟังวิทยุบ้าไหมอ๋อเดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะโอเคเรามาทำของเราต่อนะทุกคนอย่าไปสนใจเรื่องนี้นั่นนะครับอ่ะอย่าไปฟังเอ่อฟังไอ้เคียวยะนะเคียวยะบ้านะโอเค มาทุกคนครับตรงนี้ครับเราเป็นจุดประมาณตรงนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอสร้างข้างหลังเสร็จแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราผมว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูข้างในทีแล้วมันเป็นไงนะเป็นไงครับทุกคนตอนนี้ยานอวกาศของผมนะครับได้เริ่มทำการจะจะเสร็จแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมว่าแบบโอ้ดูดิเป็นไงทุกคนเท่ปะหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนนิดนึงนะครับและตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยข้างๆผมนะทุกคนเออใช่ไหมนะก็เป็นบ้านของชิยานะครับทุกคนนี่ครับไม่ได้เป็นบ้านของผมนะทุกคนต่อไปเราจะทำทางขึ้นที่เราไว้ลงยานขึ้นยานเอาเป็นว่าประมาณตรงผมคิดว่าตรงเนี้ยถ้าเราทำถ้าเราทำทางขึ้นตรงเนี้ยมันจะเกะกะการวางเฟอร์นิเจอร์มากเลยเพราะฉะนั้นเราจะวางเราจะขึ้นจากทางตรงนี้แล้วกันนะทุกคนเอาเป็นบล็อกสีอาวางสีขาวก่อนนะแล้วก็เป็นสีขาวนี่ประมาณนี้เอาเป็นขาวสลับม่วงแล้วกันน่าจะดีมากๆเลยล่ะวางไปชึบวางไปอ่านตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ม่วงชึบขาวขาวต่อชึบแล้วก็เป็นขาวตรงนี้อ่าเออดูดูดูขาวตรงนี้เสร็จแล้วก็เป็นม่วง
อืม
เฮ้ย
นี่ประมาณนี้ทุกคนเป็นไงสวยว่ะทุกคนโอ้โหโคตรจับเลยว่ะทุกคนเนาะอืมสวยสวยสวยงามสีไม้คอรีน
ใช่ใช่อืมแบบสุดยอดเลยอ่ะเออจริง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรให้บ้านตรงข้ามนี่อย่าโดนยิงแม่นเดี๋ยวผมทำผมน่าผมทำเลเซอร์ไหมทุกคนแบบปืนแบบเลเซอร์บนยานอะไรเงี้ยยิงปาระเบิดบ้านตู้มอะไรเงี้ยก็เป็นโกโก้คันอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ
ฮะ บ้านตรงข้ามที่บ้านคุณเลย
พี่แซมก็ลองดูว่าเหตุเกิดทีหลังมันจะมาไหม
เฮ้ยเคียคุณคุณคุณพูดอะไรลงไปอะเคียฮะคุณนิสัยไม่ดีเลยแน่เราเนี่ย
เออเชียะอะไร
เออ อะไรนะแค่บอกเกี่ยวกับอะไรเนี่ยครับทุกคนแล้วบ้านผมว่าเป็นไงดีทุกคนเออเป็นบ้านเป็นบ้านบ้านเหมือนก็เท่นะทุกคนนะโอเคผมบอกขออนุญาตทำห้องน้ำห้องทำห้องแยกแล้วก็เรามาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวทุกคนครับทุกคนนะผมคิดว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันนะครับทุกคนน่าจะโอเคนะทุกคนวางเป็นทีวีไปปั๊บแล้วก็เป็นโซฟาสีค่อนข้างจะดำนิดนึงนะครับดำของเคียเลยนะครับหมายถึงว่าทรงผมทรงผมผมสีดำผมสีดำประมาณนี้
ไม่ใช่ อ๋อใจใจ
อืมใช่
นะครับ นั่งออกมากันนิดนึงแล้วกันในสายตาแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าเป็นตู้ปลาว่าจะทำประมาณวางไว้ตรงนี้ดีไหมทุกคนวางตรงนี้สักอันไหมถ้าวางไปเฉยๆก็เฮ้ยวางเฉยๆก็โอเคนะแต่ว่าถ้ามีโต๊ะล่ะ
อะไรเนี่ยคนละทาง ใช่ใช่แล้วก็ต้องวางโต๊ะด้วย
ถ้ามีโต๊ะ โต๊ะก็โอเค เฮ้ยเฮ้ยวางเป็นไรโอปานี่ครับวางโต๊ะไปตรงนี้แล้วกันทุกคนเออเป็นห้องนั่งเล่นครับ
เอา ก็อยากมีส่วนร่วมไง
มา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 นี่ห้องนอนผมนะฮะเราทำตรงนี้เป็น
อะไรอะ
เอ่อเป็นที่อ่านหนังสือด้วยกันนะครับเป็นห้องแบบเป็นทำเป็นห้องเป็นห้องนั่งเล่นไปเลยทุกคนเนาะแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีที่หนึ่ง
ใช่อ่านหนังสือ ใช่มันมันจะได้นั่งเล่นแบบชิลๆสบายสบายอ่ะ
เฮ้ยคุยปากเขาพูดตามผมทุกคนดีฮะโรคจิตฮะทุกคนเป็นคนโรคจิตทุกคนโรคจิตเดี๋ยวฮะโอเคเราจะวางชั้นตรงนี้นะทุกคนว่าเป็นเป็นเป็นโซนไว้ตรงนี้ประมาณนี้หนึ่งนะฮะอุ้ยโซนนี้น่านั่งเล่นจังเลยทุกคนไหนมีใครอยากนั่งเล่นตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ปกติเราชอบชอบเล่นมากเลย
พี่ป่าเขาบ้าไปแล้วทุกคนพี่ป่าเขาบ้าไปแล้วนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นเก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นเล่นนี่นะทุกคนเอาไว้กินอาหารก็ได้นะครับเพราะว่าห้องครัวน่ะทำใกล้ๆแถวๆนี้นะครับไม่ไกลมากเพราะว่าเผื่อห้องน้ำเราก็จะไม่มีด้วยโคตรเล็กเลยอ่ะเฮ้ยห้องครัวอาจจะทำตรงนี้ก็ได้นะ
แซม คุณแซมคุณบ้านคุณไม่มีห้องน้ำไม่ได้
ทำไมอ่ะบ้านคุณก็ไม่มีไหมอ่ะ
ผมยืมคุณไม่ได้งั้นอ่ะ
อ๋อเหรอคุณจะยืมผมใช่ไหมคุณจะเข้าสมาคมคนไม่มีห้องน้ำไหมเนี่ย
นั่น
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเปียโนนะทุกคนเอาไว้นั่งเล่นนะครับตรงนี้ทางทางขึ้นเราทำเป็นประมาณนี้เล็กๆกันทุกคนทำประมาณนี้นิดนึงเอาไว้ทำให้เราเอาไว้ทางขึ้นอ่าสลับสลับอ่าจะทำที่วางระวางเงี้ยเอาไว้สลับวางพวกครัวนะครับอาจจะวางไม่ได้นะอาจจะทำที่อื่นอ่ะทุกคนผมห้องน้ำไม่น่าจะมีจริงทุกคนนะมันยากมากเลยนะห้องน้ำเนี่ยพื้นที่ห้อง
นั่นใจ
จริงเหรอ
บ้านเรามันแบบมันมีจำนวนจำกัดนะทุกคนอาจจะเล็กนิดนึงนะเล็กเหมือนของขยะนะครับทุกคนแต่ไงทุกคนครับสุดท้ายนะผมก็ต้องแบบ ดี ไอ วาย นะครับในการที่ผมจะทำห้องครัวได้นะครับทุกคนเลยทำเป็นสองชั้นแล้วกันดูดิทุกคนนะเป็นไงรู้สึกว่ามันดูแบบน่าอยู่ขึ้นเยอะนะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเราทำชั้นสองเลยทุกคนนะประมาณนี้เฮ้ยพี่พี่ปาเขาพูดตามผมด้วยคนนิสัยไม่ดีเลยนะทุกคนเนาะอย่าไปเชียร์เลขสองนะเชียร์เลขหนึ่งนะครับทุกคนอย่าลืมเชียร์เลขหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ อืม มันก็ขึ้นอ่ะ เอ้ยเลขสองเลข
เอ๊ะเอ๊ะผม
มา
สองค่ะทุกคน
ด้วยผมด้วย
แอน
นะคะ
ต่อไปนะครับเราไปทำห้องครัวเนี่ยนะฮะทุกคนประมาณตรงนี้นะครับเราวางประมาณนี้เลยนี่ติดโต๊ะเอ้ยเป็นโต๊ะกันเอ้ยติดอย่างนี้ได้ไหมเอ้ยไม่เอาไม่สวยประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อ่าตรงนี้อาจจะเป็นท้ายสุดประมาณนี้สวยงามบอกเลยนะสวยงามตามท้องเรื่องเฮ้ยไม่เอาแล้วก็วางตรงนี้ก่อนแล้วก็เฮ้ยทำไมมันสีเนี่ยว่าหลังสุดก็ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับทนทนไปก่อนแล้วกันทุกคนนะประมาณนี้แล้วก็นี่ประมาณนี้เลยโต๊ะสุดท้ายประมาณนี้นะครับแล้วก็วางเป็นไมโครเวฟตรงอ่าถ้าวางข้างล่างไม่น่าสวยไม่สวยงามไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ตู้เย็นนะครับจบด้วยตู้เย็นนะครับแล้วก็จะเป็นเตาแก๊สอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับวางไว้เชิบแล้วก็เป็นที่ซิงค์ล้างจานก็ปักไปเรียบร้อยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยว่างอยู่ที่หนึ่งเราหาเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวเพิ่มนะครับทุกคนอาจจะเป็นอ่านิ้วเคียนะครับอาจจะเป็นอ่าอวัยวะส่วนของหนึ่งของเคียนะครับอาจจะตัดทิ้งมานะอาจจะเป็นแขนขาก็ได้นะทุกคนนะประมาณนั้นนะฮะ
ฮะฮะ ฮะ Help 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 me help
เป็นการต้มน้ำหนึ่งอันนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ที่แขวนเนี่ยแขวนมุงแขวนหม้อเนี่ยมันตรงนี้มันลำบากมันจะไม่สวยนะทุกคนเนาะโอเคเราขอตกแต่งตรงนี้นี่แล้วกันถ้ามี detail ไม่เอาไม่เท่ากันอีกอะโอเคไม่เอาครับไม่ต้องตกแต่งครับปล่อยไว้ปล่อยโล่งไว้โล่งๆเหมือนหัวเคียนะครับแล้วก็
ก็ในที
ได้แล้ว
อะไรแล้วก็มีประกาศตรงนี้หนึ่งอันวางไว้เชิฟขายได้ทุกคนหนึ่งอันนะครับตรงนี้ตรงนี้อาจจะโล่งไปนิดนึงใช่ไหมทุกคนเราอะไรทำอะไรเพิ่มดีเอาเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิวไหมรู้สึกมันจะมีอยู่นะที่ปิ้งบาร์บีคิวเราจะได้เอาไว้เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนวางตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตู้อันนี้ตู้เก็บของได้ตรงนี้หนึ่งอันไม่เอาไม่สวยไม่เข้ากันนะครับทุกคนเป็นตู้ตู้บล็อกไม้แล้วกันนะตู้ไม้เอาเป็นอันนี้อ่า
แสดงผมได้บทเรียนว่ะ
น่าจะได้อยู่คืออะไรฮะ
เราจะไม่ใช้เตียงพ็อปกัน
เออว่ะใช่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 เออจริง
เออใช่ โอเคนะทุกคนครับเอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมขอทำทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เราก็มารีวิวกันอีกทีนะครับว่าบ้านขนาดจะสวยที่สุดทุกคน let's go ตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสามคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่บ้านก่อนว่าบ้านอะไรกันบ้างนะครับไปดูบ้านผมในบ้านแรกทุกคนดูเป็นไงนี่จะออกเป็นหน้าแบบ ยู โฟ เอฟ โอ นะทุกคนหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนนิดนึงนะเห็นไหมดูดิมัน
เหมือนกันดั้มเลย
เออมันกันหน้าเป็นข้างหน้ามันหน้าตาเหมือนแบบมีลูกตาแล้วก็มีหนวดทุกคนเหมือนยุงเลยหน้าเหมือนยุงเลยทุกคนเลยเออหน้าเหมือนยุงมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าทุกคนครับนี่บ้านผมก็ประมาณนี้ทุกคนนี่มาดูหางนะขึ้นหางขึ้นหาง
อ้อมเหนื่อยอ่ะโอ้โหขี้เกียจขึ้นแล้ว
เอาดูนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนดูครับ
โอ้โห
นี่อันนี้คือห้องครัวนะครับไม่ใช่ห้องครัวอันนี้ห้องนั่งเล่นนะครับประมาณนี้เลยนะห้องนั่งเล่นก็จะแบบโคตรส่วนตัวมีแบบมีเปียโนให้เล่นนะครับมีที่กินข้าวนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นแบบอ่าที่นั่งเล่นดูทีวีประมาณนี้แล้วก็มีชั้นหนังสือนะครับมีตู้ปลาด้วยเรียบร้อยเลยประมาณนี้นะสำหรับห้อง
ๆอืม ค่ะ พี่แซมกำลังไม่ใช่ใช่คุณยายะกำลังเล่นเปียโนพี่แซม
กำลังกินเปียโนอยู่เมื่อกี้กำลังง่ำอยู่นะฮะประมา
เอ้
<laughs>
ณนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะห้องนั่งเล่นมาแค่ไปดูห้องครัวนี่ตรงนี้ครับห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้พร้อมเลยนะครับผมจะเน้นเป็นตัวสีดำม่วงอ่าเขียวแล้วก็แดงนิดนึงนะครับสำหรับห้องนอนนะประมาณนี้
ย โอ้โห
อืม
ประมาณนี้ห้องครัวก็มีทุกอย่างพร้อมนะครับมีที่ปิ้งมีที่ปงที่
อืม
ค่ะ
ปิ้งเต็มเลยตรงนี้
พี่ปง
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนประมาณนี้เลยนะครับห้องนอนตามนี้
ว้าวห้องนอน
โอ
เป็นไงพื้นที่
นอนได้
้
ใช้สอยโคตรจะดีเลยนอนได้ครับอันนี้เตียงเตียงเตียงนี่ดีมากใช่แล้วก็มีนาฬิกา
อ๋อ จริง
มีคอมให้เล่นตรงนี้นะครับมีที่อ่าที่นั่งโซฟาเล็กๆนะครับเอาไปนอนเล่นก็ได้แล้วก็มีที่แบบอ่านหนังสือที่เก็บของแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะมีกระโปรงอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยก็
คุณคุณคุณต้องใส่กระโปรงก็ไม่บอก
เออมีกระโปรง นั่นเด็กเต็มหมดเลยกระโปรงนะ
เออที่ใส่กระโปรงอีก
ต่อไปไปดูห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำฝั่งตรงนู้นเลยครับ
ได้ไหนคะ
ตรงไปเลยนี่ห้องน้ำจะเล็กนิดนึงนะทุกคนเอ้ยทำไมมันมีสองอันอ่ะอ้าว
เออ
อ้าว
เอ้า
อ้าวมีสองอันเฉยเลยไปหนึ่งเอาแบบนึงทุกคนนะประมาณนี้อ่ะวางไว้ตรงอ่ะวางนี้อันนี้อาจจะเป็นที่แบบผมเช็ดเท้าทุกคนนะแล้วก็ห้องน้ำจะเล็กนิดนึงนะเพราะว่าห้องน้ำผมไม่รู้สร้างไงดีทุกคนประมาณได้ครับไม่ได้สุดๆประมาณนี้แหละฮะ
เนอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปยืม
เออเดี๋ยวของยืมโอเคก็ประมาณนี้กันนะเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นห้องห้องนั่งเล่นนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนแบบพยายามใช้ที่สอยแบบประหยัดมากทุกคนเห็นปะดูดิสามารถทำได้สองชั้นเลยนะดูดิประมาณนี้นะครับ
ครับ
อืม
โอเคก็อย่าลืมเชียร์ว่าพี่เซนด้วยกันนะอย่าลืมเพิ่มหนึ่งเลขหนึ่งนะครับไปต่อไปบ้านข้างๆอะไรบ้านขวามือเอเลี่ยนเนี่ยไม่ไปดิ
นี่
เอเลี่ยนไปต่างหู
คุณยายา
ไงใส่พังใส่พัง
บ้าน บ้านหมายเลขสาม ต่างหูต่างหูนะฮะมีต่างหูด้วยอ่ะแกรีวิวหน่อยครับ
โคตรเท่
นี่บ้านบ้านเนี่ยแบบ
อันนี้บ้านเลขสามนะทุกคนใครเชียร์บ้านแกพิมพ์เลขสามนะ
เข้าบ้านนี่ ไงผมแบบเข้ามาข้างในนี่นี่
ค่ะ
เจ็ดเคสวย
เออ
เฮ้ย
ขึ้นเยอะนะ
เข้ามา
เค
เนี่ย
เข้า
แต่งสวยมาก
ข้างในก็จะแบบมีห้องนั่งเล่นก่อนแล้วก็แล้วก็มีห้องครัวตรงนี้
ชอบชอบชอบ
ห้องครัวแล้วเข้าไงเนี่ย
แล้ว
ค่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่ห้องไม่ไม่ห้องครัวไม่ไม่ห้องครัวอันนี้ห้องโต๊ะกินข้าวนี่คือแบบโต๊ะล้างจานแล้วเอาของ
ไม่แล้ว แล้วเข้าห้องครัวไง
นี่นี่ห้องครัวอยู่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออะไรไม่เข้าตรงนี้ไงที่เก็บจานเนี่ย
อ๋อ คุณนั่งเก้าอี้ก่อนแล้วค่อยนี่ก็ได้พูดอะไรวะ
ที่แบบ นั่นไง
โคตรลำบากเลยก็ลำบากเลยคือก็
ใช่ใช่
นี่ชั้นสอง
ลำบากก็ลำบากอันนี้คืออะไรครับชั้นสอง
ชั้นสองก็มีนี่ห้องในพวกเครื่องดนตรี
แล้วห้องครัวอยู่ไหนอ่ะอ๋อ ห้องครัวอยู่ข้างบนเฮ้ยเหมือนที่รายการทำอาหารเลยมีการมีฉาก
ห้องครัวอยู่นี้ ใช่
green screen ด้วย
ใช่ไหมเนี่ยผมคิดไว้ละนี่
ห้องนอนครับ
ในห้องนอนก็เป็นอย่างนี้
เขียวเอ้ยเอ้ยอย่างไรเอ้ยเขามีกระเป๋าด้วยว่ะ
เฮ้ย
คุมโทนคุมโทนคุมโทน
มาเรียนเหรอ
เออสวยนะเรื่องห้องน้ำอ่ะไม่มีอ่ะ
คุณเคยผมสร้างคุณเคยผมสร้างห้องน้ำเลย
ไหนอะ
<laughs> ไม่เคยสร้างครับไม่เคยสร้างห้องน้ำ
<laughs>
โอเคบ้านเคยะประมาณนี้ใครชอบบ้านเคยะเดี๋ยวเบอร์เลขสามแล้วกันนะครับอย่าลืมให้คะแนนพี่เคยะด้วยนะครับทุกคนไปต่อไปบ้านบ้านไหนบ้านบ้านไหนไม่มีเลยอยู่นะแค่นี้นะสร้าง
เอา
เออไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
แค่นี้นะ นี่ สร้างคนเล็กเลยแค่นี้เองทุกคนเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปว่าเรา
อ๋อข้างบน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 ขึ้นไงอ่ะขึ้นไง
ขึ้นไงขึ้นไงขึ้นไง
นะ
ขึ้นไง
ขึ้นไง
ก็ต้องใช้ปีกวินไง
หักคะแนนหักคะแนน
โอ้โหหักคะแนนไม่มีทางขึ้นไอ้เลื่อนไอ้เลื่อน
โอ้ โห
เอาไปบ้านป้าหมายเลขสองทุกคนอย่าลืมให้คะแนนบ้านป้านะก็ประมาณนี้สำหรับบ้านป้านะแค่นี้ทุกคนหยอกเล่น
โอ้
ว้าวโคตรสวยเลยครับเข้ามาดูเร็ว
แต่นี่คือจุดอ่านั่งแบบถอดรองเท้านะ
โอ้
ไหนนี่ที่เก็บรองเท้าอ่ะ
ไม่เป็น
ทำไมชื่อที่เก็บรองเท้าแปลกๆมีลมด้วย
โอ้ย เออเจอหมีอ่ะเจอหมีเจอหมีดำไหน
มีมีมี
ก็แบบเออชิลๆนะคะอันนี้โซนอ่านหนังสือแบบเล็กๆนะคะ
อ่า
เดี๋ยวก็ตรงนี้เป็นห้องรับ
อ่านหนังสือเฮ้ยปลาแคบมีน้ำดื่มด้วยข้างหลัง
ไง
เออว่ะ
ไม่ใช่อันนี้มัน
อ๋อปลาปลาห้องนั่งเล่นโอ้ยห้องนั่งเล่นสวย
มามาตรงนี้ก็จะเป็นห้อง
อุ้ยกูชอบโคตรเท่
เออโคตรเท่นะแต่ทำไมทีวีดูมันทีวีโดนเนื้อ
เดี๋ยวเรา
แต่เดี๋ยวเออนั่นดิทำไมที่
มาเนี่ย
ห้องน้ำ
ทีวีทำไมทีวีอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ยมันคือทีทีวีจอแบบจอแบนแบบกว้างๆอ่ะเออ
อ๋อตอนเล็กเหรอ ห้องน้ำโคตรใหญ่เลยแกผมจะห้องน้ำที่นี่ดีกว่า
เออว่ะเดี๋ยวผมมายืมนี่ว่ะ
ดูดิ
โอเคห้องน้ำก็จะมีแบบแช่แล้วก็แบบฝักบัวนะสองอย่าง
เออสวยนะ
แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะ
ห้องครัวครัวคุณต่อยเลยเฮ้ยไมโครเวฟเอียงว่ะ
อ่าสบาย
เอาตั้งไว้แบบเป็นสเต็ปเออ
เฮ้ยออกมารีวิวก่อนเฮ้ยนี่ก็แอบอย่างเดียวเลยเหมือนว่าเลยไม่ห้องน้ำอ่ะ
เอา โอเค
โอเคก็ประมาณนี้
ไหน มีแค่นี้นะหมดยังเอ้ยชั้นสองมีเหรอ
ฮะ ลงมาก็จะเป็น
โอ้
โอ้โหโคตรใหญ่แกดูที่นอนที่นอนคนรวย
โคตรหรู
ที่นอนราชวังแกดู
เออดูดิโหเหมือนเด็กน้อยเลย
เออมันติดน้อยนะเออก็ประมาณนี้สำหรับบ้านปลาก็ประมาณนี้นะผมมีแบบว่าตรงนี้มีเป็นที่อ๋อเปลี่ยนตู้เสื้อผ้านะประมาณนี้แล้วก็มีหนังสือเล็กน้อยนะครับมีที่นั่งเล่นเล็กนิดนึงแล้วก็มีห้องนั่งเล่นส่วนตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเตียงเพื่อแบบโคตรราชวังนะประมาณนี้เนาะสวยมากเลยอะทุกคน
ใช่แล้วประมาณนั้น
ก็ใครเที่ยวบ้านปลาอย่าลืมพิมพ์เลขสองแล้วกันนะบ้านอลังการงานสร้างมากเลยทุกคนนะแบบความ
ค่ะ ประมาณนี้
หัวหัวการสร้างของผู้หญิงนี่เยอะจริงๆนะแกนะของพวกเราแม่งหัว
จริง ทำไมเราดูแบบ
เออแล้วก็เป็นหัวโปกไปเลยนะทุกคนนะโอเคไปทุกคนครับเราไปช่วยเราทุกคน let's go มาครับทุกคนนะตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เรามีชุดเป็นแบบโคตรพลังซูเปอร์เอเลี่ยนนะทุกคนกันดั้มแบบซูเปอร์ซัมตีซัมตีนะครับทุกคนดูดิ
เอ้ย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 
แบบ เราจะมีเสียงกระโดดสูงมากทุกคนแล้วก็จะมีเอเลี่ยนปรสิตเต็มเลยทุกคนข้ามมันเผามันเผามันอุ้ยโคตรถึกเลยพวกนี้มันถึกมาก
ยา
พี่เรามาพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วทุกคน
ไปจี้ไปจี้ไปจี้
อุ้ยเต็มเลยทุกคน นี่นะทุกคนเฮ้ยพี่ปาเขาอยู่บ้านทุกคนนะพี่ปาเขาแบบเขาพี่ปาเขาจะมีปีกนะเอาไว้บินขึ้นยานทุกคน ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ทุกคนเอเลี่ยนเต็มเลยเอเลี่ยนเต็มเลยนี่เวลาเราฆ่าเอเลี่ยนมันจะแบบมีพลังเลยทุกคนดู ตาไส้ไก่ นี่ทุกคนแสงลำแสง ไอ้ปาพี่ขอโทษปาขอโทษพี่น้องนี่ผมปาลำแสงไกลมากปาลำแสงยิงไกลมาก คุยเสียงเกมดังมากใช่ไหมผมปรับเสียงหน่อย ครับนี่ครับผมยิงครับยิงลำแสงทุกคนครับนี่ครับตายหมดครับ เดี๋ยวแค่รู้ไหมว่าตอนคืนมันจะมีเอเลี่ยนยักษ์มันจะมียักษ์ด้วยนะยักษ์เอเลี่ยนอ่ะตัวเนี้ยพอดีบอสด้วยบอสมันใช่บอสมันเดี๋ยวแค่ใต้ตีนคนเต็มเลยคุณไม่ฆ่ามันเลย นี่ เฮ้ย
ไม่ได้
แค่ใช้ปืนนี่ดีมากแค่ปืนเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยไอ้ปืน sonic rifle อ่ะไอ้ปืนสีฟ้ายิงทีเดียวแบบมันมันกระจุยหมดเลยเห็นปะดูดิดูเห็นปะดูดิมันแบบกระจุยเลยดูดิไหม บุ้ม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 มันทะลุมันทะลุมันทะลุ มีเป็นล้านตัวเลยทุกคนดูดินี่ครับทุกคนยิงทะลุฮะ ปามาขับยานออกไปหน่อยมาเร็วมาขับยานหนีเร็ว พี่ปาเขาบินอยู่ข้างบนแล้วทุกคนพี่ปาเขาบินอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เอเลี่ยนผมสู้
ยิงยิงยิงดึง ดึง ดึงเฮ้ยกูยิงผมทำไมอ่ะ
น้องคนจู่โจมด้วยเพื่อนร่วมร่วมทีม
ใช่ใครใครจะจม ใครจะจมน้องเพื่อนร่วมทีมโจมอ่ะพี่ขอมาเข้าไปกินอาหารกันทุกคนครับผมหิวมากฮะตอนนี้ผมแบบโอ้เหมือนอยู่บนอากาศทุกคนดิโดดเข้าสูงอ่ะทุกคน ป้า
บ้านน้องก็เลยก็จริงนะแต่อาหารน้องขาดแคลนว่ะ
นี่เหรอ น้องอยู่ข้างบนไงเลยขาดแคลนไงกินเปล่ากินด้วยกันเปล่า มามาพี่มามาพี่มากินอาหารเร็วเดี๋ยวพี่ทอดทอดของกินไว้ให้ เอ้าปลาตายครับทุกคนครับพี่ปลาเขาหมดชีวิตแรกนะทุกคนก็ผมลืมบอกนะเราจะมีทั้งเราจะมีทั้งหมดคนละหนึ่งชีวิตนะครับในการในการเอาชีวิตรอดนะทุกคนนะคนละหนึ่งชีวิตนะครับเบ้ง ข้างนอกเอเลี่ยนเต็มเลยทุกคนว้ายวัวแตกทุกคนดูดิวัวแตกเบ้งวัวแตกวัวแตก มีมีมีเอาตู้เย็นกินได้เลยในตู้เย็นกินได้เลยฮะ
โอเคโอเค
ตู้เย็นกินได้เลยฮะเบ้งเบ้งเอเลี่ยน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 ปรสิตปรสิตนี่
ขึ้นทางไหนกันว่าจะ
นี่ฉีดมัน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 อุ้ยเพียวเลยเพิ่มเลยเพิ่มเลยไปช่วยด้วยช่วยด้วยด้วยนี่ยิงกระจายหมดยิงนั่นเดียวกระจายหมด ยิงนั่นเดียวกระจายหมดยิงเดียวเฮ้ยเพื่อนร่วมทีมฆ่าผม ยิงเดียวกระจายหมดชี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  นี่ถูถูเฮ้ยบ้านเคยยิงเอเลี่ยนนะเป็นตัวหนึ่งเอเลี่ยนบนบ้านคุณอะคือเอเลี่ยน
ฮะอย่านะอย่านะ
บ้านคุณคือเอเลี่ยนกินอาหารกันทุกคนบ้านขนมปังไปข้างหลังข้างหลังขนมปังขนมปัง
จะตาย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 
ครับผมช่วยผมช่วยผมช่วยใครเคยฮะ นี่ทุกคนยิงกันใส่ตัวกันใส่ตัวกันยิงเดียวนกสองตัวบุ๊บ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 พี่ข้ามมาอยู่พี่ข้ามมาอยู่ เฮ้ยแกบ้าเรือเต็มเลยเล่นอ่ะฉีดเลย ปูฉีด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  ฉีดมัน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 
reloading reloading
Reloading reloading ปุ๊บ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  come on let's go ปุ๊บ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 นี่ฉีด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 เข้าบ้านเอ้ยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ด้วยซอมบี้เอเลี่ยนซอมบี้เอเลี่ยน ปุ๊บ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 เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้สวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยครับตัวตัวท้ายสวยหมดแล้วทุกคนไปทุกคนครับนี่ยายเข้าบ้านก่อนทุกคนเลยยายเข้าบ้านเร็วก่อนที่มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีบอสกับตัวมาเอเลี่ยนตัวใหม่ๆมาเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวรอดูนะทุกคนเดี๋ยวมันมาเพียบเลยนะทุกคนรอดูนะรอดูนะรอดูเออรอดูเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะผมกำลังมาเอาอาหารเลยทุกคนชื่อข้างบนขึ้นแสดงว่าเอเลี่ยนมาแล้วเหรอทุกคนใช่ไหม
ฮะ
บอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้วเห็นไหมบอสเอเลี่ยนข้างบนอ่ะเห็นไหมบอสเอเลี่ยนบอสสิทุกคนไหนวะมันอยู่ไหนนั่นไงทุกคนตัวเริ่มเลยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะมีตัวเล็กด้วยทุกคนต้องฆ่าตัวเล็กก่อน
เออ
นี่นี่นี่ตัวเล็กป่ะเนี่ยข้ามก่อนอ๋ออันนี้จะเป็นตัวเล็กทุกคนครับนี่ตัวใหญ่ป่ะตัวนู้นอ่ะ
อ่า
น้องยิงอยู่พี่แซม
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นตัวใหญ่นู่นพี่เผาอยู่พี่เผาอยู่
ไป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 
ทีนึงฆ่าตัวเล็กก่อนฆ่าตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้าคุณผมผมกันไฟแล้วผมกันไฟแล้วไปแต่เรา
ไปไป
มาแล้ว
เราเราต้องฆ่าตัวเล็กก่อนฆ่าตัวเล็กก่อนฆ่าตัวเล็กก่อนบอสเอเลี่ยนมันจะมีบอสเอเลี่ยนตัวเล็กด้วย ฆ่าตัวเล็กก่อนทุกคนนะต้องฆ่าตัวเล็กก่อนต้องฆ่าตัวเล็กฉีดฉีดตัวเล็กฉีดตัวเล็กฉีดฉีดมันฉีดมันปุ๊บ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 
ทำเข้ามาเยอะมากเลยอ่ะ
ตายตายตาย ใช่ตัวนี้มันมันจะถึงมากด้วยปลาตัวพวกนี้เดี๋ยวตัวใหญ่เราค่อยฆ่าทีหลังทุกคนเราต้องฆ่าตัวเล็กบนก่อน
เฮ้ยมันเนี่ยบอสมันตีตูดน้องหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ข้ามอยู่พี่ข้ามอยู่พี่ข้ามมันให้พี่ข้ามมันให้ อันนี้มันบอสตัวเล็กไงมันต้องบอสตัวเล็กอันนี้ก็คือบอสเอเลี่ยนตัวเล็กทุกคนครับมันจะมีบอสตัวใหญ่ตัวเล็กนะข้ามก่อนข้ามก่อนตายซะไอ้พวกเอเลี่ยน
ยังมายังมายัง
ยัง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 มีข้างหน้าผมอีกเนี่ย
อ๋อย่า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 
อ๋อใครยิงผม โอเคหมดแล้วทุกคนครับเหลือตัวใหญ่ครับทุกคนไอ้พวกสกัดฆ่าไปช่างมันฮะนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างหน้าเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ลุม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 
มาเร็วฆ่ามาเร็วเริ่มมันรัวเริ่มมันรัวชี้มัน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  ลงพลังกันลงพลังลงพลังชี้มันเริ่มมันรัวเลยทุกคน
ว้า
ปึ๊บปึ๊บ
เข้าไปเข้าไปฮ่า
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยใครใครยิงปึ๊บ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 ตายไหมตายไหมเรียบร้อยทุกคนบอสตายแล้วทุกคนกลับบ้านนอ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 น ขึ้นยานทุกคนขึ้นยานขึ้นยานก่อนขึ้นยานขึ้นยานเออขึ้นยานขึ้นยานขึ้นยานนอนขึ้นยานนอนทุกคนขึ้นยานนอนเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเป็นอ่า
อ่า
easy ให้จะได้เป็นซอมบี้โอเคครับทุกคนครับนอนเรียบร้อยครับผมฝันดีนะฮะขอฟรีขอฟรีขอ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 ให้ขอขอ
เฮ้ เฮ้
ไอปลาขึ้นบ้านยังไงปลา
นะ
ขึ้นบ้านยัง
น้องกำลังหาย
ขอ เอาไปไม่ดีขึ้นบ้านไม่ได้ทุกคนครับพี่ปลาเขาแบบใช้ปีไม่เป็นนะแล้วทุกคนหลับไปฮะตอนนี้เรากำลังหลับเช้าแล้วทุกคนโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างอาสาคลิปนี้ก็
สำเร็จ ผิด
ใช่แล้วสำหรับภารกิจในการแบบล่าตามล่าเอเลี่ยนหนึ่งล้านตัวทุกคนแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซโคนปาราเฟลเจ้าเคียคุงใต้คลิปด้วยกันนะทุกคนครับช่องของทุกคนจะอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยแย่ผมจะช่วยยี่สิบสี่ชั่วโมงจากอะไรก็จากตัวอะไรหรือว่าสร้างมันอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ใส่